สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่งทุกคนค่ะ สำหรับการแบ่งเซลล์นะคะลูก สิ่งมีชีวิตทุกชนิดเนี่ยประกอบขึ้นมาจากเซลล์นะคะ ซึ่งเซลล์เองนะคะก็ถือว่าเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดในร่างกายของเรานะคะ ซึ่งเมื่อเซลล์ที่เป็นหน่วยที่เล็กที่สุดหลายๆเซลล์รวมกัน ก็จะกลายไปเป็นเนื้อเยื่อนะคะ ซึ่งเนื้อเยื่อหลายๆเนื้อเยื่อรวมกัน ก็จะกลายไปเป็นอวัยวะ ไม่ว่าจะเป็นหูตาจมูกปากนะคะ เมื่ออวัยวะหลายๆอวัยวะรวมกัน ก็จะเป็นระบบอวัยวะ เช่น ระบบหายใจ ระบบทางเดินอาหาร หรือระบบสืบพันธุ์เป็นต้น ซึ่งระบบอวัยวะนี้ก็จะไปทำหน้าที่ต่างๆนะคะ รวมกันกลายเป็นร่างกายของเรานั่นเองค่ะ นักเรียนเห็นไหมลูกว่าสิ่งมีชีวิตทุกชนิดมีจุดเริ่มต้นนะคะมาจากเซลล์นะคะเล็กๆ ซึ่งเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดของร่างกายนั่นเอง แต่ถ้าประกอบกันเยอะๆแล้วสุดท้ายแล้วนะคะก็กลายเป็นร่างกายของเราค่ะ และก็ภายในเซลล์ร่างกายของมนุษย์เองนะคะ หรือว่าภายในเซลล์ร่างกายของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดเนี่ยเขาก็จะมีการแบ่งเซลล์ค่ะ เพื่อการเจริญเติบโต แล้วก็มีการแบ่งเซลล์เพื่อการสืบพันธุ์นะคะ ซึ่งมีการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ ผ่านโครโมโซม ยีน แล้วก็ ดี เอ็น เอ สำหรับจำนวนโครโมโซมในสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดจะไม่เท่ากันลูก ดังนั้นจำนวนโครโมโซมจึงเป็นตัวบ่งบอกว่าสิ่งมีชีวิตนั้นคืออะไรนะคะสำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับในเรื่องของโครโมโซม เรามาดูตัวอย่างจำนวนโครโมโซมของสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดกันค่ะ จำนวนโครโมโซมของข้าวมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ แท่ง หรือว่า สิบสอง คู่นั่นเอง โครโมโซมของแตงกวา นักเรียนคิดว่ามีเท่าไหร่คะ โครโมโซมของแตงกวามีทั้งหมด สิบสี่ แท่ง หรือว่า เจ็ด คู่ค่ะ โครโมโซมของสุนัขนะคะ มีทั้งหมด เจ็ดสิบแปด แท่ง หรือว่า สามสิบเก้า คู่นั่นเอง นักเรียนเห็นไหมลูกว่าสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดจะมีจำนวนโครโมโซมที่ไม่เท่ากันนะคะ แต่สิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันจะมีจำนวนโครโมโซมเท่ากันหมด ยกตัวอย่างเช่นในมนุษย์นะคะ มีโครโมโซมทั้งหมดกี่แท่งลูกจำได้ไหมคะ สี่สิบหก แท่ง หรือว่า ยี่สิบสาม คู่นะคะ มี สี่สิบหก แท่ง ยี่สิบสาม คู่สำหรับในมนุษย์ทุกคน ซึ่งโครโมโซมคู่ที่หนึ่งถึงคู่ที่ ยี่สิบสอง เป็นโครโมโซมที่ควบคุมลักษณะต่างๆของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นสีตา สีผม จมูกโด่ง จมูกแบน มีติ่งหู มีลักยิ้ม หรือว่าการห่อลิ้นได้ อันนี้เราเรียกว่าโครโมโซมที่ควบคุมลักษณะร่างกาย หรือว่าออโตโซมนะคะ คือโครโมโซมคู่ที่หนึ่งถึงคู่ที่ยี่สิบสอง ส่วนโครโมโซมคู่ที่ ยี่สิบสาม เป็นโครโมโซมที่ ควบคุมการกำหนดเพศนะคะ เราจึงเรียกโครโมโซมคู่นี้ว่าเป็นโครโมโซมเพศ ก็คือโครโมโซมในคู่ที่ ยี่สิบสาม นั่นเอง ซึ่งผู้ชายจะมีโครโมโซมเพศเป็น เอ็กซ์ วาย ผู้หญิงมีโครโมโซมเพศเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ เราจึงเรียก เราจึงเรียกเพศชายว่าเป็นโครโมโซม Y และเรียกเพศหญิงว่าเป็นโครโมโซม X นั่นเอง สำหรับในการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมจากพ่อแม่ เรานะคะ จะได้เซลล์จากพ่อแม่คนละครึ่งลูก เริ่มจากการปฏิสนธิ คือการรวมตัวกันระหว่างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ ก็คืออสุจิ กับเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย ก็คือเซลล์ไข่ หลังจากปฏิสนธิกันแล้ว ก็จะได้เซลล์หนึ่งเซลล์ที่เรียกว่าไซโกต จากไซโกตหนึ่งเซลล์นะคะ ก็จะมีการเจริญเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ เป็นเราอย่างทุกวันนี้ นักเรียนคิดว่าจากเซลล์แค่หนึ่งเซลล์นะคะ ที่เรียกว่าไซโกต สามารถที่จะเจริญเติบโต มาเป็นเราในทุกวันนี้ได้อย่างไร นะคะ การเจริญเติบโตของเราหรือว่าการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิตนะคะ เกิดขึ้นได้นะคะ จากกระบวนการนี้เลยค่ะ ก็คือกระบวนการแบ่งเซลล์นะคะ เป็นการแบ่งเซลล์ร่างกายเพื่อการเจริญเติบโต แล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายนั่นเอง แล้วกระบวนการแบ่งเซลล์ร่างกายนะคะ มีกระบวนการอย่างไร ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ ตั้งสติดีๆนะลูก เรานะคะจะไปเรียนรู้ในเรื่องของการแบ่งเซลล์ร่างกายกันค่ะ การแบ่งเซลล์ร่างกายเริ่มกระบวนการนะคะ จาก การที่เรามีเซลล์เริ่มต้น นะคะ หรือว่าเซลล์ตั้งต้น ซึ่งในเซลล์ตั้งต้นนี้จะมีโครมาตินขดตัวนะคะอยู่ในเซลล์ ซึ่งโครมาตินนี้คืออะไร นักเรียนจำได้ไหมลูก เรียนมาแล้วตั้งแต่ม สาม นะคะ โครมาตินนะคะก็คือเส้นใยเล็กๆบางๆลูกที่ขดตัวนะคะ อยู่ในนิวเคลียสนั่นเองนะคะ โดยโครมาตินเนี้ยลูกมีความสำคัญมากเลย เพราะว่าโครมาตินคือเซลล์ตั้งต้น หรือว่าเป็นสารตั้งต้นนะคะที่อยู่ในนิวเคลียสนั่นเองนะคะ โครมาตินนี้จะจำลองตัวเองลูก การจำลองตัวเองนี้ทำให้ สารพันธุกรรมนะคะ เพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่า นะลูก เมื่อโครมาตินนะคะจำลองตัวเองจะทำให้สารพันธุกรรมนะคะ เพิ่มเป็น สอง เท่านะคะ จากเดิมที่มีโครมาตินอยู่หนึ่ง เมื่อมีกระบวนการแบ่งเซลล์นะคะ โครมาตินก็จะจำลองตัวเองทำให้สารพันธุกรรมเพิ่มเป็น สอง เท่า จากที่นักเรียนเห็นในภาพนะคะ จากที่มีโครมาตินอยู่หนึ่งเส้น ก็จะกลายเป็น สอง เส้น กลายเป็น สอง เส้นได้อย่างไร กลายเป็น สอง เส้นได้จากกระบวนการจำลองตัวเองขึ้นมานั่นเองค่ะ สำหรับในขั้นต่อมา เมื่อโครมาตินนะคะจำลองตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้ว โครมาตินก็จะ ขดตัวสั้นลง ขดตัวสั้นลงกลายเป็นโครโมโซมค่ะลูกนะคะ ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่าโครโมโซมเกิดจากเส้นใยโครมาตินที่อยู่ในนิวเคลียส ขดตัวสั้นเข้า โอเคไหมลูก ดังนั้นโครโมโซมนะคะที่เรารู้จักเรียนมาแล้วในม สาม นะคะ ก็จะมีสองแขนด้วยกันเห็นไหมลูกที่มีลักษณะคล้ายๆปาท่องโก๋นะคะ ซึ่งแขนแต่ละแขนเรียกว่าโครมาทิด และมีจุดเชื่อมตรงกลางลูก ระหว่างแขนสองแขนเรียกว่าเซนโทรเมียร์นั่นเอง ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขั้นที่หนึ่ง โครมาตินที่อยู่ในนิวเคลียสจะจำลองตัวเองนะคะ ได้เป็นสารพันธุกรรมนะคะ เป็นสองเท่านะคะ หลังจากนั้นโครมาตินนะคะ ก็จะหดตัวสั้นลงกลายเป็นโครโมโซม ซึ่งโครโมโซมนี้นะคะ หลังจากที่หดตัวสั้นลงเนี่ย จะเป็นโครโมโซมคู่เหมือน หรือที่เรียกว่า โฮโมโลกัสโครโมโซม เห็นไหมลูก ที่จะเป็นโครโมโซมสีชมพูกับโครโมโซมสีฟ้านะคะ ที่เราเห็นในภาพนี้เลยนะคะ จากภาพที่นักเรียนเห็น นักเรียนจะเห็นโครโมโซมคู่เหมือนมารวมกันที่กึ่งกลางเซลล์นะคะ ในแนวตั้ง หลังจากนั้นแล้วลูก โครมาติดนะคะของแต่ละโครโมโซมก็จะแยกออกจากกันทางซ้ายและทางขวา เห็นไหมลูก เมื่อมารวมกันที่กึ่งกลางนะคะ ของเซลล์ในแนวตั้งนะคะ โครมาติดก็จะแยกออกจากกันซ้ายขวา เมื่อโครมาติดแยกออกจากกันแล้ว เยื่อหุ้มเซลล์ลูกก็จะเกิดการเว้า เห็นไหมลูก เพื่อแบ่งเซลล์ออกจากกัน เกิดเป็นเซลล์ใหม่จำนวน สอง เซลล์ เซลล์ใหม่เกิดขึ้นได้ยังไง เกิดขึ้นจากการที่เยื่อหุ้มเซลล์นะคะ เว้าแล้วก็มาห่อหุ้มเอาไว้นะคะ ได้เป็นเซลล์ใหม่ สอง เซลล์ ที่แต่ละเซลล์มีจำนวนโครโมโซมเท่ากับเซลล์ตั้งต้นนะคะ เราเรียกว่ามีโครโมโซมเป็น สอง เอ็น ดังนั้นโครโมโซมในเซลล์ตั้งต้นมีจำนวน สอง เอ็น เมื่อมีการแบ่งเซลล์แล้วนะคะ ก็จะได้จำนวนโครโมโซมเท่ากับเซลล์ตั้งต้นเลยลูก ก็คือมีจำนวนเท่ากับ สอง เอ็น เหมือนกันนะคะ จากการเริ่มต้นค่ะ เมื่อการแบ่งเซลล์นะคะ สิ้นสุดลงนะคะ โครโมโซมก็จะคลายตัวนะคะ กลับไปเป็นโครมาติน เป็นเส้นใยเล็กๆบางๆ เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งการแบ่งเซลล์ที่ทำให้เกิดเซลล์ใหม่ สอง เซลล์ ที่มีลักษณะและจำนวนโครโมโซมนะคะ เหมือนเซลล์ตั้งต้นทุกประการ เราเรียกการแบ่งเซลล์แบบนี้ว่า การแบ่งเซลล์แบบไมโทซิส ตามภาพนี้เลยนะลูก ซึ่งการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสนะคะ คือการแบ่งเซลล์ร่างกายเพื่อการเจริญเติบโตและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอภายในร่างกายของเรานั่นเอง หลังจากที่มีการแบ่งเซลล์แล้ว เซลล์จะเท่าเดิมเท่าเซลล์ของเซลล์ตั้งต้นนะคะ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งสำหรับการแบ่งเซลล์ร่างกาย หรือว่าการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสจากภาพนี้นะลูก เริ่มต้นจากเซลล์ตั้งต้นนะคะ ทางด้านซ้ายมือของเราเลย ก็คือโครมาติน ซึ่งโครมาตินนี้นะคะ จะจำลองตัวเองได้สารพันธุกรรม สอง เท่านะคะ คือโครมาตินนะคะ เพิ่มจาก หนึ่ง เส้นเป็น สอง เส้นนะคะ ลูกเห็นไหมคะ หลังจากนั้นแล้วนะคะ โครมาตินนะคะ ก็จะหดตัวสั้นลงกลายเป็นโครโมโซม แล้วโครโมโซมก็จะไปเรียงตัวกันตรงกลางเซลล์ ซึ่งโครโมโซมนี้เป็นโครโมโซมคู่เหมือน หรือที่เรียกว่าโฮโมโลกัสโครโมโซมนั่นเองนะคะ ซึ่งเมื่อโครโมโซมนะคะมาเรียงกันที่ตรงกลางของเซลล์ โครมาติดนะคะก็คือแขนนะคะของโครโมโซมแต่ละข้างเห็นไหมลูก ก็จะแยกออกจากกัน พอแยกออกจากกันแล้วเยื่อหุ้มเซลล์ก็เกิดการเว้า แล้วก็ห่อหุ้มเซลล์ใหม่ แบ่งเซลล์ออกเป็นสองเซลล์เท่ากัน เหมือนกันเลยนะคะ และเมื่อการแบ่งเซลล์สิ้นสุดลง โครโมโซมก็จะคลายตัวออกเป็นโครมาทินเหมือนเดิมนะคะ และถ้ามีการแบ่งเซลล์อีก ไอ้เจ้าโครมาทินเนี้ยก็จะจำลองตัวเองอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เข้าสู่กระบวนการแบ่งเซลล์เหมือนเดิมเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นการทบทวนแล้วก็สรุปสำหรับการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นการแบ่งเซลล์อีกแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งนอกเหนือจากการแบ่งเซลล์ร่างกาย เพื่อการเจริญเติบโต และการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายแล้ว นั่นก็คือการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิส ยังมีการแบ่งเซลล์อีกหนึ่งอย่างค่ะ ที่มีความสำคัญแล้วก็นักเรียนจะต้องรู้นะคะ ควบคู่ไปเหมือนกับการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสเลยนะคะ ก็คือเป็นการแบ่งเซลล์สืบพันธุ์นั่นเองลูก ซึ่งการแบ่งเซลล์สืบพันธุ์นะคะ เราเรียกว่าการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิส ซึ่งการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนะคะ จะมีความเหมือนและความแตกต่างกับการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสอย่างไร ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ซึ่งการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสก็จะเริ่มต้นแบบนี้ค่ะ เริ่มต้นจากเซลล์เริ่มต้นนะคะ ที่มีโครมาทินขดอยู่ข้างในนิวเคลียส คุ้นไหมลูก เหมือนกันเลยค่ะ เหมือนการแบ่งเซลล์ร่างกายเลย โครมาทินนะคะก็จะขดตัวนะคะอยู่ในนิวเคลียส ซึ่งโครมาตินแต่ละเส้นนะคะ เขาก็จะจำลองตัวเอง เหมือนกันไหมลูก เหมือนกันเลย จำลองตัวเองนะคะ ได้โครโมโซม หรือว่าได้สารพันธุกรรมเนี่ยเป็นสองเท่า หลังจากนั้นแล้วก็จะหดตัวสั้นลงกลายเป็นโครโมโซมนะคะ เหมือนกับการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสเลย กระบวนการนี้เหมือนกันเลยลูก เริ่มต้นจากโครมาทินนะคะ จำลองตัวเองได้สารพันธุกรรมสองเท่า หลังจากนั้นก็หดตัวสั้นลงกลายเป็นโครโมโซม ซึ่งโครโมโซมนี้ก็จะไปเรียงตัวกันอยู่ตรงกลางนะคะ เหมือนการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสเลย แต่ถ้านักเรียนสังเกตดีๆลูก การไปเรียงตัวกันอยู่ตรงกลางเนี้ย ระหว่างไมโทซิสกับไมโอซิสมันมีความแตกต่างกันอยู่นะ นักเรียนไปดูที่ภาพนี้เลย นี่คือการเรียงตัวของโครโมโซมนะคะ ในการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิส นักเรียนเห็นไหมลูก โครโมโซมของสองตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นโครโมโซมคู่เหมือน เขาจะเรียงตัวกันในแนวตั้ง ส่วนการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนะคะ การเรียงตัวของโครโมโซมนะคะ จะมีข้อแตกต่างอยู่เห็นไหมคะ เขาจะมีการเรียงตัวกันนะคะ ในแนวนอนนะลูก ซึ่งโครโมโซมนะคะ สองอันนี้เนี่ย เขาเป็นโครโมโซมที่เหมือนกัน และมีชื่อเรียกว่าโครโมโซมคู่เหมือนหรือโฮโมโลกัสโครโมโซมนั่นเองค่ะ พอโครโมโซมนะคะมาเรียงกันอยู่ที่กึ่งกลางนะคะของเซลล์ กระบวนการต่อไปก็คือเป็นกระบวนการแยกนะคะ แยกตัวนะคะ ดังนั้นแล้วในการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสนะคะ ที่มีการเรียงตัวกันแบบแนวตั้งลูก ก็จะมีการแยกแขนโครมาติดนะคะ ซึ่งเป็นแขนของโครโมโซมเนี่ยออกจากกันทางซ้ายและทางขวาเลย แต่การแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสซึ่งเรียงกันเป็นแนวนอนนะคะ จะมีการแยกโครโมโซมคู่เหมือนออกจากกันนะคะ แยกออกมาทั้งสองแขนเลย แยกโครโมโซมหนึ่งออกมาและโครโมโซมสองออกมาซ้ายและขวา โดยที่โครโมโซมยังมีแขนติดกันเป็นสองโครมาทิดอยู่ค่ะ หลังจากโครโมโซมนะคะแยกออกจากกันแล้ว ก็จะเกิดการเว้าของเยื่อหุ้มเซลล์เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็จะได้เซลล์ใหม่ลูกที่มีจำนวนโครโมโซมลดลงครึ่งหนึ่งนะคะ โดยโครโมโซมแต่ละแท่งยังมีสองโครมาทิดอยู่ นักเรียนเห็นไหมคะว่ายังมีสองโครมาทิดอยู่ ต่อมานะคะ โครมาทิดนะคะ ก็จะแยกออกจากกันอีกรอบหนึ่งนะคะ เห็นไหมลูก แต่ละเซลล์ที่มีสองโครมาทิดนะคะ ก็จะเกิดการแยกกันอีกครั้งหนึ่ง โดยแยกโครมาทิดออกจากกันนะคะ หลังจากนั้นก็จะเกิดการเว้าของเยื่อหุ้มเซลล์เหมือนเดิมนะคะ ในที่สุดก็จะได้เซลล์ใหม่ทั้งหมดสี่เซลล์ เซลล์ใหม่ทั้งหมดสี่เซลล์นี้เกิดจากการแยกโครมาทิดออกจากกันนะคะ ซึ่งมีโครโมโซมลดลงครึ่งหนึ่งจากเซลล์ตั้งต้น ซึ่งเซลล์ตั้งต้นมีโครโมโซม สอง เอ็น หลังจากการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสแล้ว จะได้โครโมโซมที่ลดลงเหลือครึ่งหนึ่ง ก็คือเหลือแค่ N เดียวนั่นเองค่ะ สุดท้ายแล้วเมื่อการแบ่งเซลล์สิ้นสุดลง โครโมโซมนะคะก็จะคลายตัวออกเป็นโครมาทินเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะแบ่งเซลล์ต่อไปนะคะ ซึ่งเราเรียกการแบ่งเซลล์ที่มีจำนวนโครโมโซมลดลงครึ่งหนึ่ง จากเซลล์ตั้งต้นว่าเป็นการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสหรือว่าการแบ่งเซลล์สืบพันธุ์นะคะลูก ดังนั้น เวลาพ่อแม่นะคะแบ่งเซลล์ให้กับลูก จึงแบ่งมาเพียงครึ่งเดียวค่ะ คืออะไร ก็คือการที่พ่อนะคะมีโครโมโซม สี่สิบหก แท่ง ก็จะแบ่งมาให้ลูกผ่านเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ ก็คืออสุจิ ยี่สิบสาม แท่ง แม่มีโครโมโซม สี่สิบหก แท่งเหมือนกัน ก็จะแบ่งมาให้ลูกผ่านเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย ก็คือเซลล์ไข่จำนวน ยี่สิบสาม แท่งเท่ากัน เมื่อเกิดการปฏิสนธิก็จะได้ไซโกตหรือว่าตัวอ่อนที่มีโครโมโซม สี่สิบหก แท่ง ที่ได้มาจากพ่อ ยี่สิบสาม แท่ง บวกกับแม่ ยี่สิบสาม แท่ง ก็เลยรวมกันเป็น สี่สิบหก แท่งสำหรับการแบ่งเซลล์ให้ได้ในไซโกตเป็นลำดับต่อไปค่ะ กล่าวโดยสรุปแล้วนะคะทั้งหมดเลยนะคะที่เรานะคะได้เรียนในเรื่องของการแบ่งเซลล์มานะคะ เราก็จะสรุปได้ง่ายๆดังนี้ค่ะลูก หนึ่งเลยนะคะสำหรับจุดเริ่มต้นของการแบ่งเซลล์นะคะ ในเซลล์เริ่มต้นก็จะมีสิ่งที่สำคัญเลยก็คือโครมาทินนะคะ ที่เป็นส่วนสำคัญเป็นจุดเริ่มต้นเลยในการแบ่งเซลล์นะคะ ผ่านกระบวนการต่างๆนะคะ ทั้งการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิส แล้วก็การแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสค่ะลูก ซึ่งการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิส เป็นการแบ่งเซลล์ร่างกายเพื่อการเจริญเติบโตและการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายนะคะ สิ่งที่สำคัญของการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสก็คือจำนวนโครโมโซมของเซลล์ใหม่ที่ได้จะเท่ากับจำนวนโครโมโซมของเซลล์เริ่มต้นคือ สอง เอ็น โครโมโซมเท่ากันนะคะ แล้วก็หลังจากแบ่งเซลล์แล้วจะมีลักษณะเหมือนเดิมทุกประการเลยค่ะ และการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิส หลังจากที่มีการแบ่งเซลล์เรียบร้อยแล้ว จะได้เซลล์ใหม่จำนวน สอง เซลล์นะคะ ที่มีลักษณะเหมือนเดิมทุกประการ เหมือนกันทุกประการเลยนะคะ นี่คือส่วนสำคัญของการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิส สำหรับการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนะคะ ก็คือการแบ่งเซลล์สืบพันธุ์ อันนี้จะมีลักษณะที่สำคัญแล้วก็แตกต่างกับการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนะคะ ก็คือ การแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสจำนวนโครโมโซมนะคะจะลดลงครึ่งหนึ่งนะคะ จากเซลล์ตั้งต้น ซึ่งในเซลล์ตั้งต้นเนี่ยจะมีโครโมโซมนะคะเท่ากับ สอง เอ็น แต่ในเซลล์ใหม่ที่ได้นะคะจะมีโครโมโซมเท่ากับ N เดียวนะลูก หลังจากที่มีการแบ่งเซลล์แล้วนะคะ การแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสจะได้เซลล์ใหม่ทั้งหมด สี่ เซลล์ ความแตกต่างของไมโทซิสกับไมโอซิสคืออะไร แตกต่างทั้งในเรื่องของจำนวนนะคะของโครโมโซมนะคะ ไมโทซิสเท่ากับสารเท่ากับเซลล์ตั้งต้น ส่วนไมโอซิสลดลงจากเซลล์ตั้งต้นครึ่งหนึ่งนะคะจำนวนเซลล์ใหม่ที่ได้ไมโทซิสได้ สอง เซลล์ ส่วนไมโอซิสได้ทั้งหมด สี่ เซลล์นะคะ นี่ก็คือเป็นการสรุปนะคะในเรื่องของการแบ่งเซลล์ วันนี้นักเรียนได้เรียนรู้ทั้งในส่วนของการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสแล้วก็การแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ครูก็มาสรุปให้จากคลิปวิดีโอนะคะที่นักเรียนนั้นได้ดูไปนะคะในชั่วโมงที่แล้ว ถ้าหากว่านักเรียนมีข้อสงสัยประการใดนักเรียนสามารถที่จะสอบถามครูได้ผ่านทางไลน์กลุ่มของเราได้เลยสำหรับวันนี้ครูต้อง